สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องฝ้าย
อยู่ที่ศูนย์การค้า JJMall ค่ะ จะติดแอร์
JJ มจตุจักรติดแอร์ด้วยนะคะ ชั้น 2 เนาะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเลือกชมสินค้าอะไรกันวันนี้
ชมเป็นเสื้อผ้ามัดย้อมค่ะตอน
เป็นชุดแต่งกายผ้ามัดย้อมนะคะ ที่ร้านไหนเอ่ย
ร้าน Thanistha นะคะ ห้อง S272 ค่ะ
อ๋อแล้วก็ร้านนี้อยู่บริเวณไหนคะน้องฝ้ายอยู่
อยู่บริเวณใกล้ศูนย์อาหารเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่ใกล้ศูนย์อาหารนะคะวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีเสื้อผ้าสวยๆหลากหลายแบบให้เลือกเลยเนาะ
หาได้ง่ายมากค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปสอบถามพี่เขาที่อยู่ด้านในกันว่าเสื้อผ้ามีแบบไหนสไตล์ไหนบ้างเนาะไปกันเลยไหม
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะไปเลยค่ะ ยกไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ว่าไงคะ
ขออนุญาตพาท่านผู้ชมเข้ามาดูสินค้าในร้านหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ เข้ามาดูเลยค่ะ
ค่ะคุณพี่ช่วยแนะนำสินค้าในร้านหน่อยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างคะ
อ๋ออ่ะก็จะมีเสื้อเดี่ยวนะคะแต่ถ้า
อันนี้เป็นเสื้อเดี่ยว
ใช่ใช่แต่ถ้าจะจับเซตอย่างเงี้ยเราก็มีเซตเป็นจับคู่กับกางเกงได้นะคะ มีเป็นเซตกางเกงอะค่ะเสื้อกางเกง
เครื่องเกงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เสื้อเดี่ยวๆอย่างเงี้ยเราก็หาจับเซตกับกางเกงได้นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะเป็นเดรสเดรสก็จะอยู่ข้างหน้า
ด้านนอกเป็นเดรสนะคะ
ใช่
เรามาชมข้างนอกกันเถอะเรา
เดี๋ยวขอไปดูโซนด้านนอกกันดีกว่า
ค่ะ
อยู่ด้วยกันข้างในไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันแน่น
โอ้
มันแน่นใช่ไหมคะ
ติด
มันแน่นมากค่ะคุณผู้ชม
<laughs> นี่ค่ะ
<laughs> อันนี้จะเป็นกางเกงเอี้ยมนะคะ กางเกงเอี้ยมนะคะสามารถปรับสายได้นะ ให้มันสั้นยาวอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยปรับได้นะคะ อันนี้จะเป็นชุดแสกนะคะ สายเดี่ยว
ชุดแสกสายเดี่ยว
ข้างหลังสามารถที่จะปรับได้ใช่ไหม
แอบความเซ็กซี่นิดนึง
มีเซ็กซี่เบาๆนะคะอันนี้
ใช่ ข้างหลังนี้ปรับสายได้นะคะ ให้มันสั้นให้มันยาวได้ข้างหลังเนี้ยนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคอเต่า
อันนี้
เป็นคอเต่า
ผูกคอ ค่ะ ข้างหลังก็จะเว้านิดนึงนะ
คอเต่าเลยนะคะสำหรับ
ได้โชว์
อ๋อวอล
เซ็กซี่
หลังนิด
เซ็กซี่เบาๆเหมือน
เซ็กซี่ ค่ะ
นึง
กันนะคะอันนี้
ใช่
โอ้สำหรับคนไหนที่มีสรีระที่แบบว่า
ต้องการซ่อนรูปอะไรอย่างเงี้ย
สูงชะลูดนะคะผอมเพรียว <laughs> หรือว่าหุ่นอวบๆสูงหน่อยก็ใส่ได้เนาะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ค่ะ
อ่ะค่ะ มาด้านนี้กันบ้างนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุด
ไหนคะ
แขนตุ๊กตาตัวนี้ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาค่ะ
อ๋อแขนตุ๊กตาตรง งานใหม่เลยนะคะตัวนี้
ค่ะ นี่ก็จะเป็นแขนตุ๊กตา
อ๋อเป็นผ้าสองชิ้น
เป็นเซตเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็น
ผ้ามัดย้อมสองชิ้นอ๋อ
ค่ะ อันนี้เป็น2ชิ้นนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะอันนี้
ค่ะ แต่ตัวข้างนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เข้ามานะ
ตัวใหม่เพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่หุ่นใส่นะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้สำหรับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชอบใส่อะไรสบายๆจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยสำหรับลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่นิดนึง
ค่ะ
เขาชอบใส่อะไรที่สบายๆนะคะ
นี่นะคะ
ผ้าเนี่ยจะเย็นแล้วก็ผ้าหนาไม่ซีทูนะคะ
อ๋อ ไม่บางด้วยนะคะอันนี้ใส่สบายนะคะ
ไม่บางไม่บางไม่บาง ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดหมี
เดี๋ยวมาดูชุดหมีกันนะคะ
ค่ะ เมื่อกี้ที่คอเต่าที่อยู่
ในหุ่น
ในราวนะอันนี้
อ๋อ ในราวนู้นเมื่อกี้สีส้มนะคะ
ค่ะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผูกคอ
อ๋อ ผูกคอนี้ก็แอบเซ็กซี่เบาๆเหมือนกันนะคะอันนั้น
ใช่ใช่ตัวนี้ก็เป็นกางเกงนะคะ ตัวใหม่ของเรา
โอ้สวยมากเลยค่ะตอนนี้
ค่ะมีกระเป๋าข้าง
ใส่ไปทะเลได้เลยนะคะแบบนี้
มีกระเป๋าสองข้างนะคะ
โอ้
มีกระเป๋าล้วงให้
มีกระเป๋า
มีกระเป๋าด้วย
ด้วย
ค่ะ
เออเก๋เนาะ
เก๋มากค่ะอันนี้ต่อ
ค่ะ
ที่ร้านนี้จำหน่ายแต่เสื้อผ้ามัดย้อมทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะพี่
ไปค่ะ
เปล่าค่ะเพราะว่าจะมีตรงด้านนี้พี่จะทำเป็นเสื้อผ้าทำเอง
อ๋อ
ตัดเย็บ pattern เราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มีทำเองด้วยนะคะ
ค่ะ ทำเอง
ก็เป็นฝั่งด้านนู้นไปเนาะ
ใช่รับออเดอร์ลูกค้าด้วยถ้าเกิด
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยไหม
ค่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ
เป็นเสื้อผ้าที่พี่เขาตัดเย็บเองด้วย
ตัดเย็บแบบไหนบ้างคะคุณพี่
ค่ะ อันนี้
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นสำหรับผู้ใหญ่เขาจะชอบใส่อะไรสบายๆผ้าเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเราจะทำขึ้นมา
มีหลายสีหลายแบบเลยนะคะมีลายให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะสีเยอะแบบเยอะค่ะเนี่ย อันนี้เสื้อผู้ใหญ่นะคะ
นี่นะคะเสื้อผู้ใหญ่นะคะ
เสื้อแบบใครอยากใส่อะไรที่มันลำลองอะไรอย่างเงี้ยตรงจะอยู่ตรงนี้
ใส่อยู่บ้านชิวๆนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นกางเกงชุดหมี
อ๋อนี่ชุดหมีกางเกงขาบานๆหน่อยนะ
ใช่ ค่ะบาน
แล้วนี่เขาทำจากผ้าอะไรอะคะ
คะอันนี้ก็
อันนี้เป็นผ้า cotton ค่ะ
อย่างตอนนี้ ผ้าคอตตอนอ๋อ
ใช่อันนี้เป็นผ้า cotton เป็น cotton เลยนะคะ cotton 100% แล้วก็ผ้าเย็นที่นี่เน้นจะเน้นผ้าเย็นไม่ร้อนอันนี้จะเป็นเจอร์ซี่ญี่ปุ่น
เป็นผ้าเย็นเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย <laughs> อ๋อนี่ออกเป็นเดรส
บางคนเขาเหมือนกับเขาอยากจะไปงานโซไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็รับตัดด้วย
นี่นะคะเป็นเดรสนะคะอันนี้
รับตั
อ๋อรับตัด
ดแต่ชุดที่ใส่สบายๆนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะแต่
อันนี้คือมีทุกไซส์ไหมคะหรือว่ามีทุกไซส์เลยเนาะ
มีค่ะมี ใช่มีทุกไซส์มีทุกไซส์
ไซส์เล็กจนไซส์อวบก็คือมีหมดเลยนะคะที่นี่
ค่ะ ใช่ อย่างตัวนี้ก็ pattern เราเอง
แล้วอย่างผ้า อ๋อ อ๋ออันนี้พี่ก็ตัดเย็บเองด้วย
โอ้ยนี่ก็สวยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแอบมีแบบเซ็กซี่มีแบบฉีกขา
ใช่ค่ะเวลา
มีโชว์
นิดๆ
ไม่เวลา
ขาด้วย
เดิน
โชว์เออ
แล้วตัวนี้จะเห็นข้างใน
พลิ้วหน่อยนะคะนี่
เห็นตัวสีเหลืองในข้างในนะคะ
แอบโชว์ข้างในนิดนึง
จะมีหลายสี
เซ็กซี่เบาๆค่ะนี่
ค่ะค่ะ
ต่อไป
นี่อันนี้
อันนี้คือที่พี่กำลังชมอยู่เนี่ยก็คือเป็นแบบว่า
pattern เดียวกัน งานตัดรับสั่งตัด
ผ้าเสื้อผ้าตัดเย็บเองเนาะที่ร้านเขาเนาะ
ใช่ค่ะใช่
มีขายเยอะมากเลยนะคะหลายแบบหลายสีเลย
ก็คือมี หลากหลายแบบให้เลือก
มีสีเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มีหลากหลายค่ะมีหลากหลาย
หลายเลยนะคะที่นั่น
คุณพี่แล้วอย่างผ้ามัดย้อมของ
ถ้าลูก
สวยๆทั้งนั้นเลย
เรานี่ทำจากผ้าอะไรอะคะ
เป็นผ้าเลยอนค่ะเป็นผ้าเลยอน
อ๋อถึงว่ามันเป็นผ้าคุณสมบัติของผ้านี่ก็คือ
มันทิ้งตัวนะคะนี่
เย็น
มันดูผิวๆ
ผ้าเย็น
ใช่ผ้าเย็น
เย็นๆเหมาะ
ผิวใส่
เย็นแล้วก็ทิ้ง
กับอากาศ
สบายนะคะ
บ้านเราเนาะประเทศไทยเราอากาศร้อนนิดนึงเนาะก็จะเหมาะกับอากาศอบอ้าวใส่แล้วมันทำให้เรารู้สึกเย็น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
สบาย
ขึ้นเนาะแล้วตัวผ้าก็ทิ้งตัวด้วย
ค่ะ ใช่ใช่
แบบเนี้ยสีไม่ตกเห็นมันแบบสีสดใสขนาดนี้ไม่ตกแน่นอน
สี น้ำแรกถ้าน้ำแรกสีเข้มๆอ่ะจะมีนะคะอย่างสีดำอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องออกนะนิดเดียว
อ๋อ อืมก็อาจจะมีนิดหน่อย
นิดหน่อยค่ะน้ำแรกจะมีแต่ก็
ข้อควรระวังก็คือแยกแรกๆที่ซื้อไปควรจะแยกสีก่อน
แยก ค่ะ ไม่แล้วเราก็จะให้วิ
อืม
ธีการที่จะ
ที่การซักใช่ไหมคะ
ใช่ทำจะเหมือนจะบอกลูกค้าว่ามีกระดาษไปให้นะคะว่าแซมว่าขอน้ำแรกขอแช่เกลือกับน้ำยาปรับผ้านุ่มหน่อยนะคะแล้วสีมันจะ
อืม
คงที่นะคะมัน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
จะรัดตัวสีมันจะไม่ตก
อืม
นะคะ
แค่น้ำแรกนะคะ
ใช่แค่น้ำแรกค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าสีอย่างเงี้ยสีอ่อนๆอย่างเงี้ยไม่ตก
แล้วส่วน ไม่ตก
สีอ่อนๆไม่
อันเนี้ยไม่ตกค่ะ
อ๋อ
ตก
ไม่ตก
ผมชอบอันนี้มากเลยแบบโชว์ผ่าหลังเนาะแอบเว้านิดๆเนี่ยโอ้ยสวยอะค่ะ
เซ็กซี่ <laughs> ใส่ไปทะเลนี่สวยเลยค่ะ
ถ้าน้ำแรกอ่ะถ้าน้ำแรกอย่างเงี้ยสีอ่อนๆเนี่ยจะไม่ตกเลย
อ๋อไม่ตกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ตกเลย
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่เขามาซื้อกันที่ร้านแบบไหนชุดไหนขายดีสุดคะพี่
ก็จะเป็นเนี่ย รุ่นนี้สบายสบาย
อ๋อ ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าลำลองอะไรเงี้ยก็ใส่ได้ทุกงาน
เสื้อกางเกง ใช่แล้วก็ถ้าคน
จะใส่ไป เที่ยวไปเดิน
ใช่ใช่
ไปทะเล
ห้าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากจะเป็นสไตล์นั้นใช่แต่ว่าถ้าเกิดอายุน้อยลงมาหน่อยก็จะเป็นเซ็กซี่
ทะเลได้หมด
แต่เซ็กซี่เบาๆหน่อย
ใช่เป็นกางเกงน่ารักอะไรแล้วตามวัยอ่ะ
แต่ที่ร้านนี้เน้นเป็นเสื้อผ้าสตรีซะส่วนใหญ่ เสื้อผ้าของผู้ชายก็มีนิดหน่อย
ใช่ ผู้ชายก็มีนิดหน่อยใช่จะเป็นเสื้อเชิ้ตข้างบน
<laughs> เป็นเสื้อข้างในเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นด้านในนู้นเนาะ
ใช่มี
เรียกได้ว่าร้านนี้เขามีเน้นของคุณสุภาพสตรีของ
มีทุกอย่างเลย
ค่ะ
ผู้ชายก็มีนิดหน่อยเป็นผ้ามัดย้อม
นิดหน่อย ใช่
เนาะแล้วก็เนื้อผ้าก็ใส่สวมใส่เบาสบายผ้าทิ้งตัวไม่ต้องรีดด้วยซักหมาดๆก็สลัดแป๊บเดียวก็แห้งเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้วนอกจากนี้แล้วที่ร้าน
ค่ะ
เรารู้กันหมดละ <laughs> ว่าผ้าทำจากอะไรสีไม่ตกอาจจะตกบ้างนิดหน่อยก็ไม่ได้ว่าอะไรกันทีนี้เรื่องของราคาราคาค่ะ
ค่ะ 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 ราคา
คุณพี่ขามาด้านนี้ <laughs> แล้วราคาล่ะคะ
ราคาเนี่ย200 บาท up ค่ะ
อ๋อราคาเริ่มต้นที่200 บาท
ใช่ 200 บาท up ค่ะ
ราคาไม่แพงเลยนะคะ 200
แล้วขายยังไงขายปลีกขายส่งด้วยไหมคะ
ขายทั้งสองอย่างค่ะ ขายทั้งปลีกและส่ง
ขายทั้งปลีกทั้งส่งด้วย
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าคนไหนสนใจก็สามารถมาซื้อ
เข้ามาได้
เข้ามาดูสินค้าได้เลย
ได้ที่นี่
ค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะก็ฝากหน่อยฝากรบกวนโปรโมทที่ร้านหน่อยร้านอยู่ที่ไหนอะไรยัง
ฝากร้านให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ไง
ค่ะ ดิฉันนะคะ Thanistha นะคะช่วยเข้ามาดู อยู่เดี๋ยวมาดูสินค้าที่ร้านหน่อยนะคะ
สินค้าที่ร้าน ที่ร้านนี้แหละห้อง S272
มี S272 ค่ะใช่
ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบผ้ามัดย้อมเนาะต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่เขามีให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะค่ะมีแบบหลายแบบหลายสไตล์ค่ะ
ใช่ จะเป็น
ใช่
ตั้งแต่
แฟชั่นสีลุ้งเนาะที่เห็นกันอยู่จะเป็นแฟชั่นสีลุ้งใส่สวยงานใส่แบบสบายๆดูแบบชิคๆ
ใช่
ค่ะ
ออกแนววินเทจวินเทจนิดๆนะคะ จะใส่อยู่บ้านหรือว่าใส่ไปเที่ยวข้างนอกก็ได้ไม่ตกเทรนเพราะว่า
ไปเที่ยวก็ได้ ใช่ค่ะ
งานผ้ามัดย้อมนะมันออกมันไม่เคยตกเทรนอยู่แล้ว
ได้ตลอดนะคะ
ใส่ได้ตลอดเลยนะคะทุกเทศกาลแล้วก็มาซื้อกันได้เลยมีหลากหลายแบบด้วยนะคะที่นี่นะ
อันนี้ทุกเทศกาลเลยนะคะ
ค่ะ
คะ
หลายแบบ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมีอะไรบ้างไซส์เดียวเสื้อยืด
หลายไซส์ให้เลือก ชุด
เกงขา
กางเกง
เซ็ต
สั้น
กระโปรงเดรสโอ้โห
ชุดเดรสกางเกง
ค่ะ
มีให้
โอ้มีทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
มาที่เดียว
ค่ะ
นะคะก็
คุ้ม
ค่ะ
แวะมาซื้อได้เลยนะคะที่ร้าน
ค่ะ
ค่ะ
Thanistha นะคะห้อง
S272
272
S272 นะ
ค่
ค่ะ
คะ ชั้น
ะ
2 ของศูนย์การค้า JJ Mall อยู่ติดกับ
นะคะเจเจมอ ศูนย์อาหารนี่เลยค่ะ
ฟู้ดคอร์ทศูนย์อาหารของเรานี่แหละเนาะชั้น 2
ใกล้ศูนย์อาหารนี่เองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หาง่ายๆเลย
ก็คนไหนสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ด้านในนี้นะคะไรนี้นะคะ คนไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามพี่ได้เนาะ
ค่ะ ได้
ก็จะขายปลีกขายส่งก็ติดต่อกันเข้าไปเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วก็ฝากนิดนึงตอนนี้โปรโมชั่นของ JJ Mall สำหรับใครที่นำรถยนต์มาตอนนี้เขามีอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้ายังไงคะคุณฝ้าย
ก็เพียงซื้อสินค้าที่ห้าง JJMall นะคะ ครบ 800 บาทขึ้นไปนะคะ ก็คือสามารถนำใบเสร็จนะคะ และบัตรจอดรถมาสแตมป์ที่สัมพันธ์ชั้น 1 ได้เลยนะคะ หรือว่าคนไหนที่อยากร่วมสนุกก็คือสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ก็คือนำหลักฐานการแชร์มา ที่ประชาสัมพันธ์ชั้น 1นะคะ รับเจลแอลกอฮอล์ฟรีไปเลยค่ะ
เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เนาะ
สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ
ก็เงื่อนไขก็กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้แหละออกไปแล้วก็ไปมาโชว์แชร์ที่ท่านโชว์นะคะ แล้วก็ไปรับได้เลยฟรี1ชิ้นเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากคุณผู้ชมหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับใครที่มาซื้อสินค้าที่
ค่ะ
JJMall นะคะ เมื่อสักครู่บอกไปแล้วเนาะซื้อครบ 800 บาท สแกนบัตรจอดรถฟรี
3 ชั่วโม
3 ชั่วโมงแล้วตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นดีๆนะเริ่มวันศุกร์ด้วยเนาะแต่เรายังไม่บอก
ง
<laughs> แต่ว่าพรุ่งนี้เราถึงจะมาบอกนะคะ
ว่าอะไร
<laughs> ว่าเรามีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติม
ต้องรอติดตามชมคลิปที่พรุ่งนี้นะคะว่ามีโปรโมชั่นอะไร
ใช่ค่ะแล้วก็คนไหนนะคะ อยากจะซื้อสินค้าเสื้อผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ แวะมาได้เลยนะคะค่ะที่ร้านเปิดทุกวันแล้วก็ถูกทุกวันด้วยรวมถึง
ค่ะ
ค่ะ
JJMall ด้วยมาช้อปปิ้งก็ได้ทุกๆวันนะคะ JJMall เปิดทุกวันแล้วก็
ค่ะ
ถูกทุกวันค่ะ
ถูกทุกวันนะคะ JJMall everything for you จริงๆ มีทุกสิ่งให้คุณเลือกค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่
ที่มา
ค่
ะ
บอกนะคะรายละ
ค่ะ
ะ
เอียดนะคะเกี่ยวกับผ้ามัดย้อมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ต้องลากันไปก่อนดีกว่าคุณฝ้ายค่ะ
ค่ะหมดเวลาแล้วเนอะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเจอกันใหม่เวลาเดิม
ในคลิปถัดไปในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะเนาะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่เขาปล่อยเธอหลุดมือไปได้ยังไงเนี่ยฮะ ฮะ